ตื่นแต่เช้าเลยนะ เมื่อเช้านี่ตีห้ารดน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะเห็นไหมโลกมันร้อนเห็นไหมเผาไฟเอาอะไรไปเผาเอากล้องตามมาตีดาบเลย รู้ไหมว่าทุกวันนี้โลกมันร้อนมันเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า โลกร้อนไหมทุกวันนี้คุณเผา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 นี้คือมวลสารที่ฟ้าดินประทานเทพประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานเอาไว้เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ อี เอ็ม มันย่อยพอย่อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นสารอินทรีย์บำรุงดินขาดอย่างเดียวขาดแต่
อืม
อี เอ็ม มาตั้งตรงนี้ไงเจ้าตัวนี้กองบริเวณนั้นก็กองหนึ่งเจ้าก็กองเอาไว้แล้วก็เอาเยี่ยมรถตรงนี้ก็บริเวณหนึ่งตรงนั้นก็บริเวณหนึ่งตรงนั้นก็บริเวณหนึ่งบริเวณหนึ่งในภูพานเฮ
นั่นไงครับภูพานเฮ
เดี๋ยวจะหาที่ปลูก
ปลูกในข้อกควาย
อ่าไม่ควายกินหน้าบ้านอยู่ไล่ยุง
ริมใกล้ริมน้ำ ไม่มีใครรดน้ำอาจารย์มันไกลที่นี่ไม่มีใครอยู่หลายปีแล้ว
โอเคชูนี่แหละจะอยู่ภูพานเฮชูกองนั้นก็เบิ่มนะกองนั้นเบิ่มก็ดูแลต้นไม้บริเวณนั้นกองนั้นปาล์มปาล์มกองเท่านี้เลยนะขาดแต่เอียมมาลดไงเพราะฉะนั้นเผาแล้วก็ไม่เป็นไรทีหลังอย่าเผาเด้อเจ้าพยายามกระจายว่าอยากให้อันนั้นต้นอะไรไม่เออลูกอะไรไม่รู้แหละต้นนั้น
ลูกเนียงลูกเนียง
เออต้นไหนต้นอะไรต้นอะไรเจ้ากองไปให้ห่างๆต้นแล้วเอาเอี่ยมลดเลยสิบห้าวันมันจะย่อยแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพวกเศษหญ้าพวกใบไม้ต่างๆเหล่านี้เวลาตัดก็เอามากองถ้าควายไปกินก็เป็นขี้ควายถ้าหมูไปกินก็เป็นขี้หมูถ้าวัวไปกินก็เป็นขี้วัวแต่เราจะเอาสารอินทรีย์นี้ให้เอี่ยมย่อยเลยมันจะได้สารอินทรีย์บริสุทธิ์ซึ่งเป็นกรดอินทรีย์ย่อยด้วยจุลินทรีย์เอ็มเจ้ากองเอาไว้ตึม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 วันนี้การบ้านให้เจ้าไหนน้ำอยู่ใกล้ๆน้ำนี่ก๊อกน้ำเจ้ามาตั้งถังเอียมบริเวณนี้นะฝาถังสองร้อยลิตรเห็นอยู่ฝาแล้วอย่าเอาไปกองที่เดียวนี่อย่าเอาไปกองที่เดียวเจ้าเห็นกองทลายปาล์มไหมลดเลยตรงนั้นก็ลดบริเวณนั้นกองนั้นก็ลดบริเวณนี้เอากล้องตามมานี่นั่นไงกองไว้กองไว้กองไว้กองกระจายกระจายกระจายจากการทำความสะอาดนี่นะลดลงลดลงมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหรือจะไปซื้อสารเคมีหัวกะโหลกไขว้เดี๋ยวต้องส่งไปอ่อนนุชสิบเจ็ดไปเรียนกับในโซ่กับในไม้เขาอยู่เมยบดีเขาเก่งมากเขาเผาถ่านควันตั้มเจ้ามาเผาอันนี้เล่นได้อย่างไรเอาไว้ติดตามนะครับเดี๋ยวซูตั้งถังเยี่ยมอยู่ตรงนี้เนอะถังสองร้อยลิตรนั่นถังเอาไว้ทำไมเอามาไปเอาคอยติดตามครับสวัสดีครับวันนี้แดดร้อนจัดมากเอ่ออยากจะพาน้องเอน้องเฟิร์นทำบุญให้กับแผ่นดินทำบุญในพื้นที่บ้านไร่ภูวตินในพื้นที่ที่เป็นธนาคารน้ำใต้ดินน้ำตัวนี้ไหลทิ้งเพราะเป็นน้ำผุดไหลทิ้งบ่อข้างบนไหลทิ้งจุดนั้นจะทำให้เกิดน้ำสูบน้ำมีน้ำพุ่งขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งน้องเฟิร์นไหลทิ้งเหมือนกันวันนี้เราได้นำศาสตร์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมานศิษย์บรรยมมาทำเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจุลินทรีย์ก็คือ อี เอ็ม อี เอ็ม จากภูผาสู่มหานทีเทือกเขาบรรทัดลงของนิปันของนิปันลงตาปี ตาปีลงทะเลจากภูผาสู่มหานทีบ้านไร่ภูตินอย่าเพิ่งคุณน้องเฟิร์นอธิษฐานจิตแล้วเหรอคุณเทลงไปเรื่อยคุณเอน้องเฟิร์นเทลงไปผมจะให้น้ำที่เกิดจากธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งมันผุดขึ้นมาตลอดเวลาไหลลงในร่องน้ำนั้นลงในคลองอีปันลงสู่แม่น้ำตาปีแล้วลงทะเลนี่คือจากภูผาสู่มหานทีเป็นความยิ่งใหญ่ของการปฏิวัติอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือโลกพลัง อี เอ็ม ควอนตัมจะเรียกสัตว์สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำที่ไหลลงคลองอีปันจะเรียกกุ้งหอยปูปลาทวนกระแสขึ้นมาอยู่ที่นี่บนพื้นที่นี้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตมงคลที่ดีก็จะร่วมทำบุญให้กับแผ่นดิน โปรดติดตามครับสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งลวงโลกสิ่งนี้คือความจริงสิ่งนี้คือเรื่องจริงจากภูผาสู่มหานาทีคือการปฏิวัติอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือโลกของท่านศาสตราจารย์ดรเทโรฮิงะท่านมีปณิธานในใจไว้ผมคือลูกศิษย์คนหนึ่งที่นำเรื่องราวทั้งเรื่องดินและเรื่องน้ำมาสานฝันให้เกิดมรรคให้เกิดผลติดตามครับบ้านไร่ภูวตินสุราษฎร์ธานีสวัสดีครับสวัสดีครับวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับคุณพี่นิด
ครับผม
รายการตัวนิดนึงครับ
ครับผมอบตนี้ครับ
เป็นอะไรนะนี่นี่นี่อะไรนี่
รับเหมาขุดขุดสระถมที่
วันนี้นะครับผมได้ลูกศิษย์คนหนึ่งมือขับแมคโครคุกคีกันอยู่สองถึงสามวันสอง
สี่สี่วันแล้ว
สี่วันละสี่วันละ
สี่วันเหรอหลงวันแล้วน้องรายงานตัวนิดนึงครับ
เออผมชื่อนนท์ครับขับรถแมคโครครับผม
โอเคครับตอนนี้ผมได้ลูกศิษย์ที่ภาคตะวันตกนะนู่นเนี่ยไล่จากจังหวัดตากลงมาเลยถึงประจวบคีรีขันธ์ภาคตะวันตกคลองแล้วอยากจะบอกพี่น้องชาวราชบุรีว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงราชบุรีครับผมมาดูแลสวนภูพานเฮทราบเจ้าของก็แค่ชื่อคุณสุดานะครับเพื่อนคงจะดีใจมาก ประมาณนั้นนะผมก็ดีใจนะครับเพื่อนขุดใหญ่ตัวมโหฬารเลยภาษาเราวะใหญ่ปฏิทหารอันนี้นะครับให้คุณเข้าใจว่าตอนนี้เราขุดบ่อธนาคารน้ำใต้ดินเชื่อมกับแม่น้ำแม่กองวันนี้เปิดเพลงลาสาวแม่กองทั้งวันเลยเพราะอาทีมงานผมบอกว่าอาจารย์ถ้าไม่เจอน้ำเอาไว้นี่ไม่มารับขนาดเจอแล้วก็ยังไม่มารับ นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้ผมจัดระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเปิด two in one ประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะมีระบบปิดกระจายจัด zoning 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 แบ่งน้ำเป็นล็อกล็อกล็อกไม่ให้ข้ามถนนผมมาดูแลแฟนคลับที่ปลูกภูพานเฮผมจะไปทุกที่เพราะต้องการให้เกิดความยั่งยืนกับผู้ปลูกไม่ให้ขาดแคลนคุณพี่ครับอันนี้ที่เป็นคนดูแลสวนเป็น
ใช่อีกคนหนึ่ง
เออเอออีกคนนึงนั่นแหละเพราะพี่ก็เป็นผู้บริหารที่นี่ไง น้ำนี้สูบไปเรื่อย
ไม่มีวันหมด
มันจะหมดยังไงมันเชื่อมกับแม่น้ำแม่กลองแล้วแดดออกเมื่อใดสูบขึ้นไปให้เรี่ยราดข้างบน
เต็มที่เลย
ระบบปิดมันก็จะ support ให้ยิ่งสูบขึ้นไปแม่น้ำแม่กลองไหลมาน้ำที่มันฝังอยู่ในดินเกือบสามสิบไร่นี่มันก็มาเติมเต็มหมุนเล่นอยู่นี่
มันหมุนเวียนกัน
ใช่สิต้องเริ่มสูบตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันนี้เราทำงานไม่ถึงหนึ่งวันนะครับเพราะว่าคุณไปเล่น ขุดหินเล่นอยู่นั่น
ชั่วโมงนะตรงนี้
ประมาณเจ็ดชั่วโมง
ประมาณเจ็ดชั่วโมงตรงนี้
คุณพี่นิดตีราคาเจ็ดชั่วโมงเป็นเงินมานี่หลังนี่
นี่ นี่ชั่วโมงละพันเจ็ดนี่สี่พันเจ็ด
โอเคชั่วโมงละพันเจ็ดนะครับบอก
ครับ เบอร์โทรศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามหก
แปดสามหก
สี่เก้าศูนย์ห้า
สี่เก้าศูนย์ห้าตอนนี้น้องเขาเข้าใจหลักการทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้ว
ใช่เลย
ครับผม
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณขุดบ่อครั้งต่อไปคุณต้องล้วงให้ลึกให้ทะลุดินเหนียวให้ได้ให้ทะลุหินให้ได้เพราะฉะนั้นสี่วันเราก็มาได้แค่เจ็ดชั่วโมง เอาไว้คอยติดตามนะครับว่า
คนเยอะแต่ไม่เลย ทีนี้ของมันนี่นะ
รู้สึกมีความชื่นใจกับ
ทำบอกเลยทำบอก
น้องสาว
ขึ้นให้ดี
ก็มีความเข้าใจแล้ว
เสร็จแล้วนะ ล็อกนี้
เขามีความเข้าใจที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไง แล้วให้ผลผลิตสูงสุดรู้สึกว่าสี่หลุมนี่นะเราเดินมาตั้งแต่หลุมที่หนึ่งหลุมที่สองหลุมที่สามเหลืออีกหลุมหนึ่งมันเป็นระบบเปิดได้แล้วพร้อมที่จะชาร์จน้ำไปมุมนี้คุณสิทธารสเอ๋ยหลังจากด้านด้านหลังผมไปเนี่ยจะมีน้ำบาดาลเชื่อมกันหมดเลยนั่นแหละถึงคลองไส้ไก่วันนี้คลองไส้ไก่มันยังไม่มีน้ำเดี๋ยวมันก็มี คุยกันไปเลย ให้เข้าใจว่ากระบวนการทำธนาคารน้ำใต้ดิน
พอเรายิงบ่อปิดเนี่ยน้ำบ่อ
ทำหลังฝนหลังเดือนตุลาผมมาที่นี่
ดึงน้ำ
บริเวณนี้ยังไม่ได้ทำ
สมมติว่าฝนตก
วันนี้นะครับ
เติมลงไป
เดือนเมษายนของปีหกหกครับ
นู่นเป็น แต่หมดเลย
นี่คือน้ำใต้ดิน
แต่บอก บอกเปิดลมเราทำหัวใจเลย
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ไซโสภา
มันเปิดลมให้ไปห้า ย้อนระยะเวลา
อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีสวัสดีครับ
ใช้ลดระยะเวลา
สวัสดีครับ ผมเชนเหล่าสุนทรนะครับเป็นผู้บริหารเครือโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์นะครับ ในโอกาสนี้เนี่ยก็ขอขอบพระคุณอาจารย์โกวิทนะครับ แล้วก็อาจารย์บุญโชค แล้วก็ทีมที่มากับอาจารย์ทั้งสองนะครับ ทั้งมีสองเรื่องนะฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือทางทีมอาจารย์เนี่ยได้ให้เกียรติมาพิธีเปิดโรงพยาบาลวัฒนาแพทย์สมุยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นคราวโชคดีของวัฒนาแพทย์ที่ตอนที่อาจารย์มาถึงเนี่ยอาจารย์มาถึงก่อนวันเปิดเนี่ยหนึ่งวัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่โรงพยาบาลเราเนี่ยกำลังมีปัญหาพอสมควร คือก่อนที่โรงพยาบาลจะเปิดเนี่ยเราก็มีการเก็บงานนะฮะพยายามที่จะทำงานให้เรียบร้อยที่สุดเนี่ยซึ่งคราวนี้ก็มีทั้งกลิ่นสีกลิ่นทินเนอร์เนี่ยทั่วไปหมดว่าจะเป็นในบริเวณ โอ พี ดี ไอ พี ดี หรือว่าตาม ห้องตรวจต่างๆนะครับ อาจารย์เนี่ยก็เลยได้แนะนำเรานะฮะว่า ให้ไปหา อี เอ็ม เนี่ยมาสเปรย์แล้วก็พ่นนะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราเหลือระยะเวลาไม่เยอะแล้วกว่าที่เราจะเปิดงานในวันถัดไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรามีวิธีไหนเราก็ต้องลองกันดู หลังจากที่เราทำตามคำแนะนำของอาจารย์เนี่ย อันนี้ผมก็เลยจะมา confirm ในผลลัพธ์ว่า หลังจากที่เราได้สเปรย์ อี เอ็ม ไปในอาคารของเราเนี่ยทำให้กลิ่นสีต่างๆนะฮะหายไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง solution ของอาจารย์เนี่ยผมก็เลยขออนุญาตจะ confirm ว่าเป็น solution ที่มีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็ยัง cost effective มาก เพราะว่า อี เอ็ม เนี่ยถุงหนึ่งก็ไม่กี่บาทหาซื้อก็ง่ายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอขอบพระคุณทีมอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อยู่ที่โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยครับโรงพยาบาลจะเปิดพรุ่งนี้เข้ามาได้กลิ่นทินเนอร์ อยากจะบอกว่ากลิ่นพิษก๊าซพิษมลภาวะที่เป็นพิษที่ไม่ใช่ออกซิเจนไฮโดรเจนไนโตรเจนเป็นหน้าที่ของ อี เอ็ม ที่จะเข้าไปซับกลิ่นดูดกลิ่นกินกลิ่นและคายโอโซนออกมาเราก็จะทำงานไปด้วยเตรียมงานพ่นเพื่อดูดซับกลิ่นของทินเนอร์อยากจะบอกให้รู้ว่ากลิ่นที่ผิดธรรมชาติที่ผิดออกไปจากออกซิเจนไฮโดรเจนไนโตรเจน คือมลภาวะที่เป็นพิษเป็นหน้าที่ของ อี เอ็ม ซึ่งมีจุลินทรีย์พวก photosynthetic bacteria เข้าไป ดูดซับกลิ่นกินกลิ่นนั้นให้หายไปวันพรุ่งนี้น่าจะมีแขกเข้ามาเต็มอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราก็จะเก็บภาพฉีดพ่นจุลินทรีย์ฉีดพ่น อี เอ็ม ไปเรื่อยๆวันพรุ่งนี้เราจะพบแต่ความสดชื่นสดชื่นสดชื่นนะครับน้องก็ช่วยกันซะมาหากินบริเวณนี้นะครับ วันนี้เราฉีดพ่น อี เอ็ม นะฉีดพ่น อี เอ็ม นะครับ ยังมีอีกห้องเป็นสิบสิบห้องที่ยังมีกลิ่นอยู่ นะครับอยากจะเป็นห้องที่ควบคุมห้องเล็กๆหลายห้องมากที่มีกลิ่นทินเนอร์พ่นไปเรื่อยครับแล้วแล้วพวกทินเนอร์ก๊าซที่มีสูตรทางเคมีผมไม่รู้หรอกแต่ว่า อี เอ็ม พวก anaerobic bacteria มันก็จะกินก๊าซเหล่านั้นคายคายออกมาเป็นออกซิเจนที่มีอากาศบริสุทธิ์ในวันพรุ่งนี้ที่ฉีดพ่นไปเรื่อยไปเรื่อย นะครับ โรงพยาบาลวัฒนแพทย์จะเปิดในวันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่ากลิ่นทินเนอร์หายไปไหนอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันอาจารย์เพราะว่า อี เอ็ม ของอาจารย์ไงเออ
เหรอ เหรอโอ้ย
อีเอ็ม ของอาจารย์เองคะสดชื่นมากเข้ามาโอ้โหแบบว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เหรอ อืมเคยบอกหมออ้อยแล้วไง ผมบอกว่าตั้งแต่พ่นสีตั้งแต่ผสมปูนอ่ะต้องใช้ อี เอ็ม หมออ้อยเพิ่นบอกว่าอ้อยไม่ได้มาคุมงานก่อสร้างเหมือนว่าอย่างนี้
เมื่อวานเรียนให้หมออ้อยทราบนะคะเมื่อวานเรียนบอกว่าโอ้โหเราสุดยอดวันนี้เลยแบบสุดยอดมากเราประทับใจมากเลยต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณหนู อ่า เมื่อวานก่อนสี่โมงอ่ะผมเข้ามาประมาณสิบหกนาฬิกานะ น้องอยู่นี้ทั้งวันไหมเมื่อวาน เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหรอ มีกลิ่นอะไรกลิ่นแปลกปลอมอะไรไหม
เป็นกลิ่นทินเนอร์แล้วก็กลิ่นสี
กลิ่นกลิ่นทินเนอร์และกลิ่นสี แล้ววันนี้ทำไมไม่มีกลิ่นหรือมีอยู่
ไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ
มันไม่กลิ่นเพราะอะไรอ่ะ
ก็มีการจัดการเรื่องกลิ่นออกไปแล้วค่ะ
ใครมาจัดการ
พี่ดีมทีมจะเป็นทีมฝ่ายการนะคะ
เหรออ๋อมีคนจัดการ น่าจะเป็นแบบนั้นไม่รู้ว่าใครมาจัดการเนาะ ฝากไว้ให้หนูไปหาคำตอบก็แล้วกันสวัสดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเมล็ดพืชทุกชนิดจะต้องแช่ อี เอ็ม ก่อนถามว่าวันเวลาเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่ไม่เหมือนกันมันแล้วแต่เปลือกอย่างเช่นเปลือกของพริกเปลือกของมะละกออาจจะห้านาทีสิบนาทีเพราะมันเปลือกมันไม่แข็งการที่เราเอาแช่ อี เอ็ม แล้วเอาอบในกระสอบเนี่ยมันจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในผิวนี้ให้หมดให้เกลี้ยงจะไม่มีเชื้อโรคที่จะทำลายระบบรากที่จะทำลายระบบการงอกนะครับหลังจากนั้น มันก็จะมีต้นงอกขึ้นจากรูนี้แสดงว่าตัว อี เอ็ม นี่เข้าไปในรูนี้นี่กลับเข้าไปใน ในที่มันจะแตกรากสองรากเมื่อ อี เอ็ม เข้าไปแล้วปุ๊บนี่มันก็จะไปย่อยแป้ง ซึ่งแป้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 งเขาเรียกว่าเอนโดสเปิร์มแป้งย่อยสลายเร็วปุ๊บเนี่ยมันจะ มันทำให้ต้นเนี่ยมันโตเร็วแป้งที่โดนย่อยด้วย อี เอ็ม มันจะสร้างกรดแลคติกกรดอะมิโนกลูโคสทำให้ต้นงอกและโตเร็วผมพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งเชื่อให้คุณลองแช่ อี เอ็ม กับแช่น้ำดูนะครับคนเหล่านี้พูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อหรอกไม่ใช่นอกจากว่ากระบะนี้แช่น้ำเปล่าๆอีกกระบะนึงแช่ อี เอ็ม เขาถึงจะรู้ประมาณนั้นก็สรุปได้ว่าหลังจากนี้ไปเอาใส่กระสอบวันพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกามันก็ค่ำพอดีวันมะรืนออกเพาะเลยก็เพาะไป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 เหล่านี้เป็นต้นพอต้นมันโตขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเดินไปเอาเดินไปเอาสักต้นหนึ่งเอาต้นนี้เป็นโรคมา เออเออเอาต้นที่ดีๆมาต้นที่ดีๆเอาก็มาสิ เออเออเอามาสองอันสิ เออ เออตัวนี้ก็ดีเอาตัวนี้ก็ดีนะนั่ง นั่งฟัง โอเค โอ้ยเจ้าก็ take moment ดีๆนะ หลังจากนี้ไปมันเริ่มงอกปุ๊บเนี่ยมันจะกินอาหารแต่แต่ในนี้นะเพราะอาหารอยู่ในนี้หมดมันก็จะหยุดแล้วดังนั้นเราจะต้องสเปรย์แล้วเริ่มสเปรย์ เออสเปรย์ อี เอ็ม มันก็จะดึงไนโตรเจนมันมี ไนโตรเจนอยู่ในอากาศแล้วดึงเข้ามาเป็นอาหารเลยเราจะต้องพ่นถามว่าพ่นบ่อยไหม มันขึ้นอยู่กับฤดูกาลมันขึ้นอยู่กับอากาศมันขึ้นอยู่กับแสงสว่างแสงจ้าๆอย่างนั้นห้าวันเจ้าอาบน้ำไหวไหมแสงจ้าอยู่ในร่มก็อีกระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นให้อยู่ในดุลพินิจในช่วงฤดูกาลว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนอากาศแสงแดดอุณหภูมิมันเกี่ยวข้องกันหมดโดยเฉพาะยิ่งแดดจ้าจ้าอย่างนี้ร้อนร้อนอย่างนี้พืชมีความเครียดนี่แหละแสดงอาการเริ่มเปลี่ยนยอดสวยถ้ายอดไหมปลายใบไหมเอาอันทั่วเป็นโรคมาหน่อยสินั่นแหละต้นนั้นมันป่วยเอาต้นที่มันป่วยมามันไม่ร้องโอดโอยหรอกนั่งลงนั่งลงโอเคมันจะล้มมันป่วยมันป่วยตัวนี้นะเกิดมาตั้งแต่แรกเกิดถ้าเป็นคนก็คือติดโปลิโอขาลีบดังนั้นตั้งแต่รากมันไม่สมบูรณ์เนี่ยพอรากมันไม่สมบูรณ์นี่มันแสดงอาการตัดออกแล้วกี่ใบมันก็เป็นตัดออกแล้วกี่ใบมันก็เป็นอยากแก้ไหมล่ะเฮ้อใจจริงนะอยากถอนตัดรากออกแช่ อี เอ็ม แล้วปลูกใหม่ หรือ หรือเปลี่ยนเลยดีไหม หัวหน้าสมจิตออกเลยดีไหมแก้นี่
แก้ดีกว่า
แก้ดีกว่าถอนออก
แก้ดีกว่า
ถอนถอนล้างรากเออเอาเดี๋ยวมันจะร่วงรากดีๆสิเอาหนู
ฉีกกันมาก่อน
หัวหน้าจิตไป ต้นไม้มันป่วยถ้าเป็นคนนะมันโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายเนี่ยเพราะ มันมีอาการตั้งแต่รากดังนั้นก็เลยเจ้าจะต้องเป็นหมอต้นไม้เมื่อดูใบแล้วให้เจ้าดูรากก็เลยบอกว่าอยู่ในแปลงมันก็มีอาการป่วยนะอันดับแรกผมให้ดูยอดนะยอดยั่วแบบนี้เออเปาะพานนี่อยากแกะดูไหมล่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เออขาวยั่วแบบนี้เลยอยากแกะไหมล่ะ แกะดูสิเอามันชัดๆเลยนี่นี่แหละครับสิ่งที่ผมสอนสอนด้วยประสบการณ์จริงศาสตราจารย์ดรเทโรฮิงะท่านบอกว่าใบเป็นอย่างไรให้สะท้อนดูรากนี่คือเหรียญสองด้านเหรียญด้านบนป่วยด้านล่างก็ป่วยแต่แก้ที่ด้านล่างคือแก้ที่รากแล้วจะสะท้อนผลที่ใบเราจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ตามถ้ายอดจั่วพุ่งใช้ไปเลยแล้วจะเกิดรากแบบนี้เอ้ามอบให้เจ้าวิเคราะห์ว่ารากไหนควรตัดรากไหนควรเอาไว้แล้วจะมาให้คะแนนติดตามครับสวัสดีครับรากแขนงรากฝอยเล็กๆคือรากขนอ่อนรากขนอ่อนไม่มีอนาคตตัวที่หาอาหารคือรากขนอ่อนมีอยู่รากหนึ่งซึ่งเป็นหมวกรากสีขาวตัวนี้หาอาหารได้ถ้าเอาตัวนี้มารากจะแตกต่างกันใจจริงอยากแช่เอาไว้และปลูกใหม่หรือตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัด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 
แช่ไว้ดูตัวอย่าง
อยากตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปลูกใหม่แช่เอี่ยมไว้เลยนี่
เราล้างแล้วก็แช่ไว้ดู
แช่ไปสักคืนหนึ่ง
แช่ไว้สักคืนหนึ่งถ้าไม่ดีขึ้นค่อยตัด
อ่าหัวหน้าดูรากมีกี่กี่รากตีสัก
ให้มันสีขาว
สามสิบรากมีอันเดียวดิที่มีอนาคตมีอันเดียวที่มีอนาคตตัดเป็นไรดีกว่าตัดเอามาเอาคัตเตอร์เอากรรไกรมานี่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 
บัวเอาไก่ไก่ไก่เอามาให้
มีตัวเดียวนี่ที่มีอนาคตกรรไกรมาเปลี่ยนเลยหัวหน้าสมจิตหัวหน้าจิต
ครับเดี๋ยวกันไกล
นี่ หัวหน้าจิตเอามือแบนมาเอามือแบนมานี่หมวกลากอย่างนี้มันถึง มีอนาคตหมวกลากอย่างนี้กล้องซูมใกล้หมวกลากอย่างนี้หมวกลากอย่างนี้มันไม่มีอนาคตนี่เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มีไม่กี่อันนะโอ้ยเนี่ยก็ดูสิก็ดูเอาถือไม่ให้หน่อยสิเนี่ยเนี่ยหมวกลากเนี่ยตัวนี้นะผมจะตัดนะตัวนี้นะมันจะมีอนาคตอยู่ผมเอาผมตัดนะ
เลย
ตัดเท่านี้นะ
ใช่
ตัวนี้ผมไม่ตัดนะ
ตัดก็ไม่มีอนาคต
ตัวนี้นี่มัน
ตัดให้ถึงนี้เลย
เออเอาเอามอบให้เจ้าตัดแล้วให้สังเกตรากเพราะฉะนั้นเวลาต้นไม้มันป่วยนี่บางคนก็ไปตัดใบตัดใบตัดจนบ่มีเหลือมันออกมามันก็คือเก่าเอ้าให้วิเคราะห์เอ้าติดตามครับ
นี้เราตัดหมดแล้วที่ดำๆเนี่ยเหลือแต่ที่ขาวๆเนี่ยนะเอาเอาไปไปแช่แล้วพรุ่งนี้เราเปลี่ยนดินใหม่ไอ้ดินตัวนั้นมันมีเชื้อโรคแล้วเราไม่เอาเอาดินใหม่นะเราเอาดินใหม่เลยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เราค่อยปลูกอันนี้แช่ไว้ก่อนแช่ไว้แบบนี้ก่อนนะแล้วเอาดินใหม่ไอ้ดินเราไม่เอาแล้วเดี๋ยวไปดูในแปลงนู้นด้วยไอ้ตัวไหนที่อาการเหมือนกันเนี่ยก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปเอาดินมาใหม่แล้วก็ปลูกพรุ่งนี้เช้าอันนี้แช่ไว้ก่อนเอาเอาเธอการพรุ่งนี้แช่ไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่แล้วก็ไปดูในแปลงด้วยตัวที่มีอาการเหมือนกันเนี่ยเราก็จะทำวิธีการแบบนี้ทุกอย่างแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราหลังหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเราเอาตัวนี้ปลูกใหม่เนี่ย เราต้องไปดูในแปลงในแปลงนู้นแปลงที่เราปลูกนู้นด้วยแต่ไม่ต้องถอนเข้าใจไหมเราจะไปดูในนู้นว่ามันมีอาการเหมือนกันไหมเนี่ยถ้าเหมือนกับนี้เนี่ยเราจะแก้ไขไงเราไม่ต้องถอนไม่ต้องแก้ไขเราจะถามดรโกว่ามีวิธีการแก้ไขแบบไหนที่จะทำให้ดีที่สุดให้ต้นมันลอกเหมือนเดิมโอเคนะครับ
ครับ
หยิบมาเออตัวนั้นหยิบมาเลยต้นจะตายตัวเนี้ยตายโอเคเอาออกโดยการบีบถุงให้นิ่มๆแล้วก็ค่อยเอาออกมาอย่าดึงนะอย่าดึงอย่าดึงอ่าเออดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงนั่นแหละนั่นแหละทำแบบนั้นทำแบบนั้นค่อยๆ อ่าให้มันนิ่มแล้วก็ดึงค่อยๆค่อยๆเอาออกมาค่อยๆเอาออกมาเออเขย่าดินไปเขย่าเอาไปเอามืออ่าเสร็จโอเคแล้วมาจุ่มในนี่นี่
โอเค
อี เอ็ม ล้างเลยล้างล้างเออล้างไปเลยอย่างนั้นแหละโอเคอ่าแล้วเรามาดูกันเนี่ยเห็นไหมเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมมีมีตัวไหนบ้างที่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยมีไหมเนี่ยตัวไหนที่ดีอันนี้อันนี้ที่ไม่เนี่ยนี่เห็นไหมอันนี้ใช้ไม่ได้
อันนี้ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้
อันนี้จำว่าใช้ไม่ได้
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ตัดอันไหนใช้ไม่ได้ตัดโอเคอันไหนที่ดำๆเนี่ยตัดทิ้งไปเลยไอ้ขาวจั๊วนี่เอาไว้เอาไว้อันนี้เอาไว้อันนี้เอาไว้
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่
ดำ
โอ้ยตัดเข้าไปลึกๆหน่อยสิ
ดำๆอันนี้ เข้ามาประมาณแค่นี้
อุ้ยตัดลึกๆหน่อย
ให้ขาวนี่นี่นี่
เออตัดลึกๆหน่อยเออ
อันนี้อันนี้ตัดมาถึงสีขาวนี่เลย
เออ
เออนั่นแหละเอารากขาวไว้ดำๆมันนี้ตัดออกไปเลยตัดมานี่ลึกๆนี่
ลึกๆสิ
เข้ามานี่เลย
เพิ่นแพ่งหากดำไม่ชอบของดำเหรอ
เอ อนั่นแหละ เออแบบนั้นอันนี้อันนี้อันนี้
แต่เสียไปเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้พันเฮแล้ว
อ่าผู้ตัดแต่งทรงผมอันนี้เอาไว้อันนี้ขาวนี่ขาว เอออันนี้นี่นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้มันแห้งแล้วเนี่ยตัดอันนี้ก็ตัดมาลึกๆตรงนี้เลยเออแบบนั้นอ่ะอันนี้อันนี้ไหนประมาณแค่นั้นเออนะเอารากขาวๆไว้อันนี้พวกนี้พวกนี้สองอันตัดเข้าไปเออพันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเอาไว้ทำไมตัดไปเลยเออเนี่ยเอาไว้ไอ้ที่ขาวๆไว้ขาวๆไว้ดำๆออกไปเออนี่เนี่ยโอเคแบบนี้แหละไหนเนี่ยโอเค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 จะนี่ตรวจดูนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรากเนี้ยรากเนี้ยเนี่ยนี่เป็นแบบเนี้ยตัดออกให้หมดอย่าให้อย่ามีเนี่ยตัดออกไปไอ้รากฝอยๆอย่างเนี้ยเนี่ยรากฝอยแบบเนี้ยเห็นไหมมันดำก็ตัดออกเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยตัดออกตัดออกให้หมดเนี้ยที่ดำๆแบบเนี้ยเนี่ยตัดให้หมดเลย เนี่ยเราไม่เอาเราเฉพาะรากอ่อนๆไว้อย่างนี้เราไม่เอาเนี่ย เนี่ยปลายมัน